2 Xpeng Mona M03 แฮชแบ็กไฟฟ้าล้วนวิ่งได้ไกลมากกว่า 600 กิโลเมตร มีลุ้นขายไทยด้วย จากในคลิปก่อนหน้าที่ทางเราได้รายงานไปแล้วว่า Xpeng G6 ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% หนึ่งในรถยนต์ EV ที่หลายคนรอคอยการเปิดราคา เตรียมจะเปิดราคาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ซึ่งในขณะที่ประเทศไทยกำลังจะเปิดราคาของ G6 นั้น อีกฟากฝั่งในประเทศจีนก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน โดยเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2024 ที่ผ่านมา Xpeng ได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่อย่าง Xpeng Mona M03 อย่างเป็นทางการ พร้อมกับการเปิดรับคำสั่งซื้อล่วงหน้าแล้ว สำหรับ Mona นั้นจะเป็นหนึ่งในซีรีส์ภายใต้ Xpeng ซึ่งย่อมาจาก Made of New AI ซึ่งจะเป็นกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าที่เน้นการขับขี่แบบอัจฉริยะ สำหรับ Mona M03 นั้นหากเรามองแวบแรก ตัวรถมีความเป็นซีดานค่อนข้างสูง แต่มาพร้อมกับท้ายที่สามารถเปิดได้เหมือนกับรถยนต์แฮชแบ็ก โดยรวมมีการออกแบบที่ทันสมัย เช่นเดียวกันกับรุ่นอื่นๆภายในค่าย ด้วยการออกแบบที่ลงตัวทำให้ Mona M03 นั้นมาพร้อมกับค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศเพียง 0.194 CD เท่านั้น ซึ่งเป็นตัวเลขในระดับท็อปของโลกเลยทีเดียว ซึ่งค่า CD นั้นถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ที่จะช่วยให้ตัวรถนั้นสามารถวิ่งได้ไกลมากยิ่งขึ้นด้วย สำหรับการออกแบบนั้นหน้ารถมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบปิดทึบ โดดเด่นด้วยไฟหน้าทรงค้อน ไฟหน้าเฮดไลท์นั้นเป็นแบบ 2 ชั้น LED มีจำนวนพิกเซลมากกว่า 300 ดวง สามารถส่องสว่างได้ไกลมากกว่า 150 เมตร คั่นกลางด้วยเส้นไฟ Daytime Running Light ส่วนล่างของกันชนนั้นมาพร้อมกับ front splitter สีดำ ช่วยเสริมลุคความสปอร์ตให้กับตัวรถ และช่อง Air Intake นั้นเป็นแบบ Adaptive ที่สามารถเปิดปิดได้ตามย่านความเร็ว ด้านข้างของรถนั้นให้ลุคที่เป็นรถยนต์ทรงซีดานค่อนข้างสูง มิติความยาว 4.7 เมตร กว้าง 1.89 เมตร สูง 1.4 เมตร พร้อมกับระยะฐานล้อยาวประมาณ 2.81 เมตร ติดตั้งล้อขนาด 18 นิ้วเป็นมาตรฐาน พร้อมกับออปชั่นล้อแม็กลายสปอร์ตขนาด 19 นิ้วเป็นตัวเลือกเสริม มือจับประตูนั้นเป็นแบบ seamless แนบไปกับตัวถัง ส่วนช่องชาร์จไฟนั้นจะอยู่ตำแหน่งเหนือซุ้มล้อด้านหลัง อ้อมมาถึงส่วนท้ายของรถต้องบอกว่าในจุดนี้ส่วนตัวยังคิดว่ายังดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นัก แม้ว่าจะเป็นการยกดีไซน์ที่ล้อกันกับไฟหน้ามาใช้กับส่วนท้ายก็ตาม ส่วนปลายสุดของท้ายรถนั้นมีความเป็น ducktail เล็กๆ พร้อมกับตัวอักษร Xpeng ที่กระจายตัวอยู่ตำแหน่งประตูท้าย สำหรับภายในห้องโดยสารนั้นเป็นการออกแบบที่เรียบง่าย พวงมาลัยทรง D-shape 2 ก้าน พร้อมกับปุ่มสั่งงานแบบมัลติฟังก์ชัน หลังพวงมาลัยเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับความพร้อมของผู้ขับขี่ ส่วนคอนโซลกลางนั้นติดตั้งหน้าจอส่วนกลางขนาด 15.6 นิ้วแบบสัมผัสสำหรับสั่งงานตัวรถ รองรับระบบผู้ช่วย AI ที่สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียง สร้างบรรยากาศในการขับขี่ด้วยไฟ Ambient Light 256 เฉดสีที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ ติดตั้งลำโพงรอบคัน 18 ตำแหน่ง ในส่วนของหลังคารถนั้นจะเป็นแบบกระจกพาโนรามิกเต็มบาน กินพื้นที่ 1.2 ตารางเมตร ป้องกันรังสี UV ได้ถึง 99.9% พร้อมกับป้องกันรังสีอินฟราเรดที่เป็นต้นเหตุของความร้อนได้ถึง 97.6% ส่วนในด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้น Mona M03 มีตัวเลือก 2 รูปแบบก็คือ รุ่น Standard มาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวขนาด 140 กิโลวัตต์ หรือ 188 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 225 นิวตันเมตร ส่วนรุ่นสมรรถนะสูงหรือ Performance นั้น จะมาพร้อมมอเตอร์ 160 กิโลวัตต์ หรือ 215 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุดที่ 250 นิวตันเมตร ทั้ง 2 รุ่นย่อยนั้นจะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ทำความเร็วได้สูงสุด 155 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่ชุดแบตเตอรี่นั้นจะใช้ Blade Battery จาก FinDreams ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ BYD โดยมีให้เลือก 2 ความจุก็คือ 51.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด 515 กิโลเมตร และแบตเตอรี่ความจุ 62.2 กิโลวัตต์ชั่วโมง จะวิ่งได้ไกลมากขึ้นที่ 620 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน CLTC สำหรับอัตราการกินพลังงานของรถนั้น ทาง Xpeng เคลมตัวเลขไว้ที่ 11.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรทั้ง 2 รุ่นย่อย ส่วนด้านระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่นั้น มีการติดตั้งกล้องมองภาพรอบคัน 8 จุด เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก 12 ตัว เรดาร์คลื่นสั้นมิลลิเมตรจำนวน 2 ตัว และกล้องมองภาพภายในห้องโดยสาร 1 ตัว เมื่อทั้งหมดทำงานร่วมกันจะช่วยให้ระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะของรถนั้นทำงานได้อย่างแม่นยำมากขึ้น สำหรับการทำตลาดนั้นหลังการเปิดตัว Xpeng ได้เปิดให้ลูกค้าสามารถสั่งจองรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวล่วงหน้าแล้ว ด้วยเงินจำนวน 99 หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 500 บาท ซึ่งการผลิตนั้นได้เริ่มขึ้นแล้ว และคาดว่าจะมีการเปิดราคาอย่างเป็นทางการอีกครั้งในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ โดยมีราคาคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ 200,000 หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 980,000 บาท ก็ต้องมาติดตามกันต่อครับว่าหลังการเปิดราคาจำหน่ายในประเทศไทยของ Xpeng G6 แล้ว ในอนาคต Mona M03 จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่จะถูกนำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยด้วยหรือไม่ ซึ่งในจุดนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับ Xpeng Mona M03 นั้น ทั้งการออกแบบเทคโนโลยีและระยะทางการวิ่งของรถต่อชาร์จนั้น หากมีการนำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยต่อจากรุ่น G6 จะน่าสนใจหรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ